ไปเองทั้งนั้น เฮ้ย กูได้ skin มาด้วยเว้ยวันที่สองมัน ใช่ใช่ใช่
ได้เนี่ย ได้เลยเพื่อน
เอาเวลสิบหกอ่ะ กูขอ hardcore ด้วย บอกเลย กูไม่ตายหรอก เพราะกูคือนารุโตะไง มึงดูท่าวิ่งด้วยเป็นไง สร้างห้องอย่างวะ เอ้ย นี่ไง Demon Dimension มิติแห่ง แห่งเหี้ยอะไรมิติแห่งปีศาจ มึงรู้ไหมทำไมกูถึงพูดมากขนาดนี้วะเพื่อน
ไม่อะ
เพราะว่ากูอัดคลิปอยู่ เย็ดตุยคนดูเอ้ย
เอสเออ
ทักทายคนดูหน่อย <laughs> เย็ดตุยคนดูเลย มามากูขออีก แย่งกูหมดเลย โอ้ เฮ้ย กูขอกูขอเอาไอ้เหี้ยไม่ถึง นี่ นี่กูขอนะ กูขอนี่ ปับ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 โอ้โห
ไม่ให้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บปรับภาษาก่อน โอเค อุ้ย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 เจ็บ เจ็บนะ นี่ นี่ระดับ nightmare ใช่ไหมเอ้ย ระดับ hardcore ด้วยใช่ปะ
เยส
กูชาร์จแล้วทีนึงแล้วกูพุ่งออกมา เป็นไง โคตรตึงกระดึงกระโบง ไปดิ ไปดิ อันนี้คือโคตรตึงกระดึงโบวะ กูสับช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 ับ
เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย กูขอเอ็ก กูวิ่งมาละ เฮ้ย ตูม เป็นไงล่ะ เอ็กเฟกท่วมจอ ไปสักดอกหนึ่งไป สับไปดิ เย้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะแตก
อืม
กูจะแตก โอ้โหเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นสับวัยรุ่นอีกทีนึง แล้วพุ่งออกมา สวย มันนี่มันยังไม่ถึงปอเลยใช่ไหมนะ
เออ
มาแล้วมาแล้วปุ้มไปดิ จะว่าไปแล้วมันก็ควรที่จะเปิดเพลงเพื่อความบันเทิง
เฮ้ยเน็ตไอ้เหี้ย
ใจเย็นวัยรุ่น เดี๋ยวกูแตกกูลำบาก กูขอได้ป่ะ มาแล้ว โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
เว้ยเน็ตไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย มาแล้วเหี้ยเหี้ยกูจะตายกูจะตายซะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงกูถอดเก็บเน็ตใหม่แป๊บนึง
อ้าว โอเค เหี้ยกูเกือบแตกเพื่อน โอ้โห
โอ้ยเน็ตโอ้โหกูชอบว่ะ
อุ้ยกูจะตายไม่เอาไม่ให้ด้วย นี่เอาไปทีหนึ่งจะขี้ไปดิ ขี้กูโคตรเยอะกูบอกแค่นี้แหละ
โอ้โหเน็ตโอ้โห
ปั๊มไปดิ
โอ้กูจะตายละกูจะตายละ
ใจเย็นๆ
มึงมึงมึงท่วงไว้แป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้มาดิบอสกระจอกหน้าโง่ นี่เป็นไงกูโซโล่บอสด้วยบอสโคตรกระจอกอ่ะกูสับไปทีหนึ่งด้วยฉับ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  ไปดิ มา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  เกือบตายนี่เอาไปกูให้เอื้อ นี่นี่นี่ยิงจิ้วจิ้วจิ้ว
เน็ต สุดยอดไอ้เหี้ยเน็ตโคตรเหี้ยเพื่อน
เฮีย กูสับแล้วกูสับแล้ว รู้จักนารูโตะน้อยไปซะแล้ว นี่เดี๋ยวดิ นี่กูวิ่งแล้วกูวิ่งกูวิ่งนี่อ่าไม่เคลื่อนที่ด้วยโซนกูซะ
แม่งต้องมีปัญหากับกูแล้วล่ะ
นี่กูอ้อมหลังแล้วเข้าไปหามันแบบน่ารักด้วย แล้วเมดเบาเกิน เบอร์แค่ที่พกเองอีอีต่อย
โอ้ยกูไม่ไหวละ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ กูสับไปด้วยทีหนึ่ง แล้วก็ปล่อย skill โอ้ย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 มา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 โอ้ยหลบทันโว้ยไม่ได้แดกหรอกนี่ยิงไปอ้าว เอาลูกบอลกูไปกูวิ่งแล้ว โอเค นี่ขี้ไปดิ
นั่นแหละ
critical อุ้ยไอ้เหี้ยโดน ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
เน็ตโคตรเหี้ย
มาแล้ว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 เออ นี่โดนไปดิ ตายตายมันจะตายแล้ว ต่อยมันต่อยมันเออเออเออตาย ไปไปไปปีศาจเจอลูกบอลหน่อยกระสุนก็จักเอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตายจะตายไม่เอาไม่เอา ฟันไปดิฉับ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 นี่มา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  แล้วก็อุ้ยมันพุ่งอ้าวตัวนี้ไม่ใช่เมเลอ๋อสวนนี่
มึงดูเน็ตดี
คิมสันเดมอน วิ่งไปแล้วบอสจอกตายเอาเอา
ควาย
ไม่มึงโดนกูแล้วกันแล้วก็ดันชั่นสแลช ดันชั่นสแลชที่อะไรตายไม่ใช่บูลาดไอ้เหี้ย อย่างชอบเลยวะ
เน็ตกูโคตรเหี้ย
เออเกี่ยวแม่งไม่ไหวเลยวะ หุย หุย พักใจแป๊บ
โอ้โคตรหน่วง
เวลาเพื่อนกูจะตายกูสับไปก่อนทีนึงชับชับชับ เอาใช้ skill แล้ว
โอ้ยเหี้ย
โดนไปดิ
วาร์ปได้ด้วยอะเน็ตแม่งโคตรโหดอ่ะ
นี่โดนไปดิน้อง สวย เลือดเหลือคนละนิดละหน่อย
วะให้กูเห็นอีก
โอ้ยอีเวยเนย มันเจ็บไหมเนี่ย มันเจ็บไหมเลือดกูเหลือสี่เอ็ดหุยยายอยู่โดนด่าใช้ เกือบตาย มันคือ last boss ใช่ไหม
ใช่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 
โอเค เฮ้ย เฮีย
กูตายกูว่ากูตายกูว่ากูได้ตาย
มันมีท่าอะไรบ้างวะเนี่ยนาน
นั่นไง
เฮ้ยแล้วกูสู้ไงเนี่ย มามากูเคาะไปแล้วกันเบาๆจอกบอสเลยนะนี่โดนไปดิ นี่โอ้โหมุกเดิม เข้าไปยิงแมปมาแล้วท่าต่อไปท่าต่อไปต้องอยู่ใกล้ๆตัวมันมันจะได้หมุนยาก กูตายไอ้เหี้ยดิ ก้นตีน skill สี่ไปทีนึงมาชา ปาดอกกระจายไป วิ่ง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  โอ้โหโดนได้ไงวะ ไม่ไหวละอืม ไม่กูตาย
แม่งแพ้ว่ะเฮีย
กดซับตะไคร้ด้วยนะโอ้เย่โอ้เย่อีคืออีไต